ครับ ฝนสาดเต็มเลย เดี๋ยวยืนกินละ นะก๋วยเตี๋ยวยืนกินนะคนนี้ ว้าวทะเล สวัสดีครับสวัสดีแมวบองปูครบเนี่ย สวัสดี FD กล้องพี่ดำนะครับวันนี้พี่ดำมาอยู่ที่ หาดบางสะรีนะ มาซื้อรถอยู่พัทยา ก็เลย อยากมาเที่ยวหาดชายหาดแล้วก็ทะเลนิดนึง จริงๆแล้วพี่ดำเนี่ยไปที่อะไรนะฐานทัพเรือสัตหีบอะหาดอะไรนะหาด งามเตยหรือเปล่าพูดถูกป่ะไม่รู้นะ เพราะเป็นคนที่ไม่ได้เที่ยวทะเลสักเท่าไหร่ เที่ยวถ้าชอบเที่ยวจริงๆคือชอบเที่ยวเขาเที่ยวทะเลไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ฮะ เป็นคนกลัวน้ำ กลัวน้ำทำร้ายหัวใจอะจื้ย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยสันทัดเรื่องเกี่ยวกับทะเลเท่าไหร่อ้าววันนี้นี่พี่ดำให้ดูบรรยากาศนะนั่นข้างหลังดูสิมาแล้ว เมฆฝนครับ มาพรึบเลย เดี๋ยววันนี้มาถึงชลบุรีพัทยาแล้ว เดี๋ยวต้องหาอะไรอร่อยอร่อยทานสักหน่อย มันน่าจะมีนะ เหมือนจะเคยได้ยินชื่ออยู่ร้านหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวอะ อยู่หน้าบิ๊กซีแถวแถวแยกอ่างศิลาเดี๋ยวพี่ดำจะพาท่านผู้ชมไปชิม ว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้คือขออนุญาตเที่ยวก่อนได้ไหม ขออนุญาตเสพบรรยากาศท้องทะเลกับเมฆฝนก่อน <laughs> นี่แหละเที่ยวทะเลหน้าฝนก็จะเป็นประมาณนี้ มันต้องเจอฝนสิเที่ยวทะเลหน้าฝนใช่ปะ เดินเก็บอะไรครับ อ๋อ แกเดินเก็บหอย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว ฝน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  ฝนตกแล้ว นี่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  ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปหาอะไรอร่อยๆทานที่ หน้าบิ๊กซีแยกอ่างศิลาไปกันเลย ไป let's go บรรยากาศฝนตกตลอดทางเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าร้านที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปกินแกจะมาขายไหม ลุ้นเอาครับ <laughs> ถ้าโชคดีก็ได้กินแต่ถ้าโชคร้ายก็ อด <laughs> เนี่ยฝนตกตลอดทางเลยโอ้ยน่าจะไปตกบ้านผมบ้างเนาะ มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม แต่ดูแล้วลูกค้าเยอะมาก <laughs> ไม่รู้จะได้กินไหม เดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูว่ามันเยอะจริงปะ เนี่ย เห็นไหม คนโคตรเยอะอะครับลูกค้าแก โอ้สงสัยผมจะไม่ได้กินแน่นอนนะ เนี่ยฮะ อยู่บิ๊กซีโฮมโปร ตรงแยกอ่างศิลานะก่อนถึงแยกอ่างศิลาถ้ามาจากชลบุรีนะครับ นะฮะ มันแยกอ่างศิลาอยู่ตรงนู้นเห็นไหมไกลๆนะครับ อยู่ตรงสะพานลอยพอดี เนี่ยผ่านมาเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยว เนี่ยฮะบิ๊กซีโฮมโปรนะ ชิบหายแล้ว ออกจากห้างมาฝนตกอีก <laughs> ไม่รู้จะได้กินไหมเนี่ยโอ้โหคนเยอะมากเลย เดี๋ยวรอให้คนซานิดหนึ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปหวัดดีแกก่อน โอ้คนเริ่มหายหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวไปหวัดดีแกก่อนนะ
ใช่
พี่สวัสดีครับ
ครับ
ว่าจะมีเหลือให้สักชามไหม
โอ้เป็นร้อยชามเลยพี่
โอ้ น้ำมังมิ้นตะนะ
ฮะ
บังมิ้นตะนะ
โอ้ภาษาไหลจำปันหมู นวดนี่นะตอนนี้
เอ้าใครเนี่ย
ไม่จองกันเร็ว
ใครเนี่ยใครเนี่ย
แต่เราก็นึกว่าใคร
ไหนพ่ออ่ะ
ที่แท้ก็ใคร
พ่อไปไหน
เขาไปขายของ
ขายก๋วยเตี๋ยว
เอาพิเศษเด้อ เส้นเล็ก
เอาอะไร
เส้นเล็กพิเศษ
เสียอะไร เส้นเส้นน้ำ
เอาน้ำ กูพูดหลังแต่พี่จะมันโหบาย
แล้วเราโมตอนไหน
ก็นี่ก็ กินอันนี้เสร็จก็ไปกรุงเทพต่อเลย
ไปเลยเหรอ
ครับ
โอ้มือของรีเลยนะ จะรอดไหมนี่
ฝนตกตลอดทางเลย
แม่นบอก
มาจากนู้นอ่ะ
ก็ไปเนี่ยไปจับ
<laughs> นี่สรุปแล้วได้กินนะครับ มีได้กินได้กินได้กิน นี่ครับ โอ๊ยถอดเสื้อก่อนร้อนครับ หาง่ายครับ ลองมาถ้าผ่านมาทางนี้ก็ลองแวะมากินดูนะครับ หาไม่ยาก ขายดีมากคนเยอะมาก
แล้วก็โทรศัพท์ให้แม่หน่อยเร็ว
เมื่อกี้เห็นลูกค้าเยอะกะว่าจะเตลิดแล้ว
ล่า เอาแบบอิ่มเลยใช่ไหม
อิ่มเลย เอาแบบทีเดียวอยู่เลย ไปละ รออยู่
เครื่องเลยไหม ฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมได้กินแล้วได้กินแล้วนะ เอาได้กินท่ามกลางสายฝนอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนนะครับ กินครับกิน
นี่ฝนกำลังตกไปไหนไม่ได้
ร้อนร้อน ร้อนครับ มาครับท่านผู้ชมมาครับ ได้ชิมแล้ว นี่นะ เปียกครับเปียกแน่นอนเปียก นะครับ ลูกค้าเยอะมากครับไม่ขาดเลยไม่ขาดสายเลย เปียกผมแล้ว เปียกฝนครับกินทั้งเปียกฝนครับ เปียกมือเปียกมือ โอ้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวยืนกินแล้วครับฝน น้ำฝนสาดเต็มเลย นะก๋วยเตี๋ยวยืนกินนะผมเนี่ย ร้านอร่อยแบบไหนก็ได้ครับ <laughs> ให้จะได้กิน แซ่บครับแซ่บ ครับ ฝนสาดเต็มเลย เดี๋ยวยืนกินละ โอ้
อยากนั่งผมยาวหมดเลยใช่ไหม
รีวิวท่ามกลางสายฝนยืนกินนะฮะไม่ได้นั่งกินกับเก้าอี้นะกับโต๊ะนะไม่ได้นั่งกินนะครับพอดี น้ำฝนมันสาดเต็มหมดเลย ฝนยังไม่หยุดตกนะครับตอนนี้ อร่อยครับเจ้านี้มานะครับถ้าผ่านมาทางนี้ก็ลองแวะมา โอ้สุดยอด <laughs> ฝนตกครับท่ามกลางฝนตกเลยนะเนี่ยวันนี้ โอ้ ถ้าผ่านมาทาง เส้นชลบุรีพัทยาน่ะเส้นสุขุมวิทอ่ะถ้าผ่านมานะท่านผู้ชมก็ลองแวะไอ้ตรงบิ๊กซีโฮมโปรอ่ะบิ๊กซีโฮมโปรก่อนถึงแยกอ่างศิลาถ้ามาจากชลบุรีนะ แต่ถ้ามาจากพัทยา มาจากพัทยาก็เลยแยกอ่างศิลา มาปุ๊บแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมานะเนี่ยร้านก็จะอยู่ใต้สะพานลอยอ่ะใกล้สะพานลอยด้านหน้าบิ๊กซีโฮมโปรตรงนี้เลยครับตรงแยกอ่างศิลาหาง่ายครับ อร่อยครับเจ้านี้อร่อยครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยแบบว่า ฉุกละหุกนิดนึงเนาะ ทั้งฝนทั้งอะไรด้วย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube กล้องพี่ดำและกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ดำด้วยแล้วกันเนาะแล้วอีกทางหนึ่งทางเพจกล้องพี่ดำก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับจุงกะแมวบาโปนกรุ๊ปเนียบาท